สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี เก้าหนึ่งศูนย์ กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี เก้าหนึ่งศูนย์ ค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระมเหสวนพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ พระมเหสวนนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะ เนื้อแบบเก่าสวยเลยนะคะพี่มเหสวนค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่เป็นพระหูยานพร้อมการเลี่ยมอันนี้คือมาแบบนี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หูยานมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมใช้งานนะคะพี่พระมเหสวนเอ้ยพระหูยานค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สองค่ะด้านหลังเปิดโชว์เนื้อหาประมาณนี้นะคะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะ หมายเลขสองแบ่งปันหกร้อยบาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เสมาปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ เก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะพี่แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี ที่แปดร้อยบาทหมายเลขที่สามนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระกิ่งเปาวเรศก้นถ้วยค่ะพี่ กิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งก้นถ้วยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ากิ่งเปาวเรศก้นถ้วยนะคะพี่ หมายเลขที่สี่นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทหมายเลขสี่ค่ะ ปวเรศก้นถ้วยค่ะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานด้านหลังมีเขี้ยวนะคะพี่จ๋าปั๊มตราวัดค่ะ รูปถ่ายพ่อปานเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่หลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆค่ะ ด้านหลังมีเป็นเขี้ยวนะคะพี่จ๋าเขี้ยวแกะรูปเสือมีรอยจานค่ะพี่ ปั๊มตราวัดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อปานค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้าแบ่งปันอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะหมายเลขหกนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อปานเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นการเลี่ยมคู่นะคะพี่จ๋าเลี่ยมคู่แล้วก็ มีชื่อหลวงพ่อปานคืออันนี้ผ่านการใช้งานนะคะพี่ เขี้ยวแกะรูปเสือหลวงพ่อปานค่ะ นี่ค่ะ เขาเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อปานนะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋า เทียบขนาดนี่เอ่อประมาณนี้นะคะพี่นี่ค่ะ หลวงพ่อปานเป็นเขี้ยวเลี่ยมคู่หมายเลขหกแบ่งปันอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมใช้งานนะคะพี่หมายเลขที่เจ็ดเป็นพระนางพญาพร้อมการเลี่ยมค่ะหมายเลขเจ็ดนางพญามาในเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หมายเลขที่เจ็ด แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นพระยอดขุนพลค่ะพี่ยอดขุนพลเก่าสวยหมายเลขแปดค่ะ ยอดขุนพลเนื้อเก่าสวยหมายเลขที่แปดนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขแปดนะคะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เอ่อหกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุดสองดอกค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีติดเกศาเก่าสวยเลยค่ะ ฝังตะกรุดสองดอกนะคะพี่ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะ ติดเกศายันหลังมาชัดสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นพระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ศรีวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยเอ่อมี มีเป็นเส้นเกศาติดมานะคะพี่ประปรายค่ะ ใต้ฐานมีรอยเอ่อมีรอยฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋า พระศรีวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ติดเกศานะคะพี่ใต้ฐานมีตะกรุดนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นร่องรอยฝังตะกรุดอยู่ตรงใต้ฐานค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขที่สิบค่ะติดเกศาพระศรีวลีติดเกศาฝังตะกรุดค่ะแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นเสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งแปดค่ะเป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาลงยาค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะหลวงพ่อปไหลนะคะพี่จ๋าเป็นจอบนะคะพี่มีค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไหล่ค่ะพี่ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าจอบพ่อไหล่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หมายเลขสิบสอง เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าหมายเลขสิบสามค่ะพี่ ซุ้มกอเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสิบสามนะคะพี่เป็นพระซุ้มกอแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ หลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋าเหรียญมหาเศรษฐีนะคะพี่หลวงพ่อเอียค่ะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่สิบสี่พ่อเอียวัดบ้านด่านแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามมาในเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามมาพร้อมกันเลี่ยมเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาเนื้อเก่านะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมหมายเลขสิบห้าค่ะแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่สิบหกเป็นรูปหล่อพร้อมเลี่ยมเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขที่สิบหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่หมายเลขสิบหกค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมค่ะพี่อกร่องฐานแซมหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เนื้อมาแบบเก่าเลยค่ะพี่ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หมายเลขสิบเจ็ด หกร้อยบาทค่ะสิบแปดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เก่าๆได้มาแบบนี้นะคะพี่หมายเลขที่สิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขสิบแปด หกร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ นี่เลยนะคะพี่เดี๋ยวดูเนื้อหาค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่พ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ หลวงพ่อเพชรเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่เป็นเอ่อพระพุทโธน้อยค่ะพี่จ๋าคุณแม่บุญเรือนค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าพระพุทโธน้อยนะคะพี่เป็นสีออกทองทองค่ะพี่เหมือนเขาทาทองไว้นะคะพี่ คุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธปีหนึ่งเจ็ดค่ะพ่อคูณนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ เนื้อมาแบบเก่าสวยค่ะพี่จ๋าสภาพนี้ผ่านการใช้งานนะคะพี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋า ปีหนึ่งเจ็ดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะพี่ ปิดตาคูณพันล้านนะคะพี่จ๋าพระปิดตาคูณพันล้านหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสามค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเนื้อหามาแบบนี้เลยค่ะ มีฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋าเป็นตะกรุดสีทองแล้วก็มีไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรค่ะพี่ตะกรุดสีทองสองดอกค่ะพี่ ปิดตาคูณพันล้านค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณค่ะ มีเกศานะคะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่ มีติดเกศาพร้อมการเลี่ยมค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่เอ่อยี่สิบสาม เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมค่ะสมเด็จหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ เนื้อมาแบบเก่าเป็นเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเอ่อพรหมนะคะพี่สมเด็จหล่อหลวงพ่อพรหมแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะพี่ หลวงปู่ยิ้มมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตานะคะพี่เนื้อเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ปิดตาปู่ยิ้มหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นปิดตาปู่ยิ้มเช่นกันนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อมาแบบนี้ค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋า พระปิดตาหมายเลขยี่สิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ เนื้อหาค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ มีคราบสนิมแดงค่ะพี่ นี่ค่ะ ตรงนี้มีเป็นรอยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ เป็นรอยน่าจะทะลุค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนค่ะแบ่งปันอยู่ที่เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์วันหลวงพ่อวันวัดประสิทธิชัยค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมสองสี่แปดเจ็ดค่ะเหรียญหลวงพ่อวันพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อวันวัดประสิทธิชัยค่ะ สองสี่ แปดเจ็ดนะคะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หมายเลขยี่สิบแปด แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเก่าสวยนะคะพี่เป็นเนื้อว่านหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเก้า หกร้อยบาทค่ะสามสิบค่ะพี่สามสิบเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสามสิบนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่หกร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะพี่เก่าๆสวยๆเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดเดิมบางค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะ พ่อกวยนะคะพี่ออกวัดเดิมบางค่ะ เป็นเหรียญพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยวัดเดิมบางค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นแหวนหลวงปู่ดู่ปีสามสองค่ะพี่ แหวนหลวงปู่ดู่ค่ะพี่จ๋าปู่ดู่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ เป็นแหวนนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมีพศบอกค่ะ มีโค้ดมีพศนะคะพี่ ด้านในค่ะด้านในเป็นแบบนี้ค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ หลวงปู่ดูมีรอยจานนะคะพี่จ๋าแหวนหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะพี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะพี่วัดขนาดค่ะ นี่ค่ะพี่ประมาณสองเซนติเมตรค่ะพี่จ๋า ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสองเซนติเมตรนะคะพี่แหวนหลวงปู่ดูหมายเลขสามสิบสองค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะอ่าวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าหนึ่งศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า